สวัสดีค่ะ คนวันอังคาร แม่หมอมาบอกดวงแล้วนะคะ สัปดาห์สุดท้ายของเดือนกันยายนค่ะ คุณเกิดวันอังคารคุณได้ไพ่ The Fool หนุ่มเจ้าสำราญ กับการออกเดินทางนะคะ อ่า หน้าไพ่บอกถึง ผู้มีความสุขเบิกบานอยู่เป็นนิจ และพาผู้อื่นมีความสุขไปด้วยนะคะ ในสัปดาห์นี้ มาฟังคำทำนายค่ะ เริ่มการเงินคนวันอังคารนะคะ จากวันที่ ยี่สิบสอง ถึง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ช่วงนี้มีเงินใช้จ่ายไปเรื่อยๆค่ะ ได้มาจ่ายไปตลอดสัปดาห์ ใช้เงินแบบสนุก แล้วก็ไม่คิดมากอะไร หาเงินเก่ง มีเงินเข้ามาตลอด มาเรื่องการงานนะคะ การงานของคนวันอังคารจากยี่สิบ จาก ยี่สิบสอง ถึง สามสิบ กันยายนนี้ค่ะ เป็นช่วงเวลาที่ต้องการอะไรใหม่ๆ การริเริ่ม มี สิ่งใหม่ๆที่คุณสนใจจะทำนะคะ ขอให้ระวังมากๆค่ะ อย่าไว้ใจใคร อย่าเชื่อใครง่ายๆ ให้หยุดคิดสักนิดก่อนจะลงทุนทำไป ควรเรียนรู้ให้เกิดความชำนาญ และเข้าใจ แล้วคุณก็จะไม่พลาด มาเรื่องความรักคนวันอังคารนะคะ คนโสดคนไม่ยังไม่คิดจริงจังกับใคร ช่วงนี้ ปล่อยความสัมพันธ์ดำเนินไปเรื่อยๆ เผื่อใจมองคนใหม่ไปด้วย คนมีคู่ครองเรือน ความรักก็ดำเนินไป แบบสบายใจทั้งคู่นะคะ อาจพากันเดินทางท่องเที่ยว หรือไปพักผ่อนแบบชิลๆ สบายใจ อามาสุขภาพคนวันอังคารค่ะ คิดมากเหมือนลอย คิดน้อยใจ ต้องการความเอาใจใส่ จากคนใกล้ตัวหรือจาก คน อาอาจจะเป็นคนใกล้ชิดลูกหรือภรรยา หรือแฟนอย่างนี้นะคะ แล้วก็ชอบเหม่อลอย ฟุ้งซ่าน คิดเรื่อยเปื่อย ระวังการเคลื่อนไหวนะคะ คุณอาจเท้าแพลง เท้าพลิก ระวังช่วงขาเวลาเดินอาจสะดุด แต่ก็ไม่มีอะไรร้ายแรงค่ะ ข้อควรระวังนะคะ ช่วงนี้จะมีความสุขกับทุกเรื่อง โดยเฉพาะการเสี่ยงค่ะ ขอให้หยุดบ้าง ถ้าเสียมากเกินไปควรหยุดทันทีนะคะ แล้วมาพบกับแม่หมอใหม่สัปดาห์หน้า ขอบคุณมากๆที่ติดตามมาตลอดนะคะ และแม่หมอก็จะเป็นกำลังใจให้ทุกทุกคนที่ติดตามช่องดาวอาทิตย์ค่ะ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้แม่หมอด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ